Club Friday Show.
ชานี้มีน้อยใจนะแบบทำไมพ่อเป็นแบบนี้
มี มีครับเขาก็เคยพูดแต่เขาไม่พูดผ่านผมนะเขาไปพูดผ่านทางทางโบเพราะว่าเขาสนิทกับโบมาก
ค่ะ
ฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาจะพูดแบบว่าเฮ้ยทำไมป้าต้องออกไปนู่นไปนี่ตลอดหรือว่าทำไมนู่นไปนี่ตลอดซึ่ง โบเขาจะอธิบายแทนหรือในบางครั้งเนี่ยผมก็คาดหวังว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเขา
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็โตแล้วนะแต่วันหนึ่งถ้าเกิดเขาโตแล้วเขาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีอีกมุมหนึ่งของความคิดว่าอยากจะถามเองโดยตรงหรืออยากจะศึกษาเองโดยตรงเนี่ย
อื ม ค่ะค่ะ
ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นไปกว่านี้
ค่ะ
แต่ในมุมตรงหนึ่งอะค่ะเรามีการ
การทำ
balance ยังไงคือหมายความว่าเข้าใจนะในสิ่งที่เรากำลังพยายามทำเพื่อช่วยคนอื่นเนาะแต่ในขณะเดียวกันบ้านเราอะครอบครัวเราภรรยาเราหรือลูกเราก็มีความต้องการ
ครับ
พ่อต้องการสามีอยู่ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราจะต้อง
อืม
balance ชีวิตยังไง
คือตัวผมเนี่ยเวลาให้ความสำคัญกับครอบครัวหรือว่าคำว่า balance ที่พี่ฉอดพูดอะเวลาผมให้ผมให้เต็มที่เลย เต็ม maximum แล้วพอเรายิ่ง
เวลาไหนของครอบครัวก็ของครอบครัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เต็มที่มากครับ
คือในมุมแต่ละ
อ๋อ
อ่ะช่างสังเกตของเรา
คนมันมี character ที่แตกต่างกันนะครับฉะนั้นเนี่ยในมุมของบ้านใหญ่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่ใช่ อืม
มุมของบ้านผมก็จะเป็นอีกมุมฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ในการที่จะดูแลในมุมความรักของเขาเราก็มีดูแลในมุมของเรา
ค่ะ ค่ะ
มัน
คือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันมีแค่นี้
ใช่ บางคนชอบแบบโหยหาอย่างแฟนผมตอนแรกๆอ่ะถ้าถามคำถามหนึ่งอ่ะเธอรักฉันมากขนาดไหน
อืม
ก็มันเป็นคำถามที่เรา งงว่ะในความเป็นผู้ชายอ่ะ แล้วมันจะต้องแสดงออกยังไงวะ
แล้วจะตอบยังไง
แล้วจะตอบยังไง
ค่ะ
เอกก็เลยตอบแบบด้วนๆอ่ะ
ว่า
ฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะวันข้างหน้าฉันไม่รู้ว่าความรักฉันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
อืม
แต่ถ้าวันนี้ฉันยังมีลมหายใจและวันนี้ที่ฉันยังมีอยู่ถ้าฉันยังอยู่ข้างเธอ ก็ถือว่าให้ดีที่สุดแล้วกัน
นี่ผู้หญิงบางคนแค่ที่อยากอยากได้คำว่ารัก
ใช่
อืม
จบแล้วนะ
ผมรู้สึกขนลุกขนลุกขนลุก เนี่ยบางทีแบบ
ก็บอกว่ารักสิ
จะกระเดี่ยมอย่างเงี้ยเหรอเออ
จะกระเดี่ยมอ่ะ เฮ้ยการแสดงออกความรักของคือเราอยู่ pattern แบบนี้แล้วเนี่ยแหละแต่พอเราเห็นแบบ
แต่ละบ้านแต่ละบ้านที่สร้างเรามาเนาะค่ะ
เฮ้ยพูดแล้วขนลุกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบความรักของของคนอย่างที่ต้องการคือได้ยินคำว่ารักคำเดียวเหรอ
ตั้งแต่โตมาไม่เคยเห็นป้ากับแม่บอกรักกันไง
อืม
ไม่เคยได้ยินเลยสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ มัน
อาจจะเป็นเรื่องเขินสำหรับเราหน่อย
ด้วยเราเรียนรู้ว่าว่าการแสดงออกความรักคือการดูแลในรูปแบบที่หลากหลาย
อืม
ตั้งใจทำให้มันด
มากเลยใช่ครับว่าถ้าเกิดไม่มีสิ่งนี้จะต้องมีสิ่งนี้สิ่งนั้น
ใชี่
ค่ะ
จะต้องไปทดแทนสิ่งนี้อะไรเนี่ยหลายๆอย่างครับ
อืม
ความเป็นพ่อของทั้งสองคนค่ะอ่ะถามน้องใหญ่ก่อน
อืม
ก็ตัวผมเนี่ยเป็นพ่อเป็นพ่อแบบ
เป็นพ่อแนวไหนคะ
รีแลกซ์สบายๆง่าย
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันอย่างนี้เหรอ
ๆเป็นเพื่อน
อืม
ผมนั่งคุยกันเป็นประชาธิปไตยในครอบครัวมาก up to you คุยกัน
อืม
แชร์ในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ผมถึงบอกว่า อย่ามาคิดว่า โตขึ้นแล้วจะต้องมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ
อืม
แต่การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ถ้าหนูจะคิดนั่นคือ ในสิ่งที่เรียกว่าอยู่ในจิตใจของหนูที่จะกระทำไม่ใช่ให้ป๊ากับแม่มาบังคับ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องมาคิดว่าโอ้ทำไมฉันแบบว่าทำงานจะต้องมาให้พ่อแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยในส่วนหนึ่ง
อืมค่ะ
เราไม่ได้คิดแบบนั้น
แล้วเล็กเป็นพ่อแบบไหนคะ
เออพี่เล็กอะครับ
ผมก็คล้ายๆกับใหญ่นะฮะเป็นคนที่ เขาอยากจะทำอะไรเนี่ยก็ให้เขาทำเขาอยากจะเป็นอะไรหรืออะไรเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้เลยก็อยู่ในกรอบแม่เขา ระบบใกล้ชิดใช่ไหมฮะ
อืม
เราอะอยู่ข้างนอก แม่เป็นเหมือนเปลือกไข่อันนี้มันเหมือนไข่แดงใช่ไหมแล้วผมเป็นเหมือนไอ้ตัวอะไรตัวที่หลักการไข่แตกนั่นแหละผมก็ทำไอ้ตรงนั้นให้เป็น
เป็นวงนอก
อืม
วงรอบไอ้ตัวรังไข่นั้นให้มันดีที่สุดให้มันแข็งแรงให้มันปลอดภัยที่สุดแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มองภาพภาพรวมไว้
แล้ววันนี้นะครับครอบครัวของพี่ใหญ่พี่เล็กเนี่ยก็มีอะไรจะมาบอกกับพี่ๆด้วยอาจจะไปดูกันครับ
ค่ะ
เวลาไปเมืองนอกกลับมาไม่ว่าจะกลับไฟเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองใหญ่เขาก็จะเปิดกระเป๋าเสื้อผ้า กระเป๋าเสื้อผ้าของทุกคนนะคะเขาจะเปิดแล้วเขาจะเอาของ
ขายแค่สี่มุมจิ้งหรีดร้องเหรอ จักจั่น
มาวางมาจัด ให้เข้าที่แล้วเขาก็จะเอาผ้าลงเครื่อง
ค่ะ
ซึ่งคนอื่นหมดแรงแต่ใหญ่เขาก็ยังมีพลังเหลือของเขาก็จะเป็นแบบนี้เสมอค่ะเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพใหญ่เขายังชอบทานน้ำหวานอยู่แล้วก็ยังทานมื้อดึกอยู่อยากจะบอกใหญ่ว่าพวกเราทุกคนรักใหญ่ค่ะ
นี่
ค่ะน้องจินเองนะคะ ก็สิ่งที่หนูภูมิใจในตัวป๊านะคะ การเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สุดยอดคนที่มองความสุขของคนในครอบครัวก่อนตัวเองเสมอเลย ขอบคุณนะคะ ที่คอยดูแลพวกเราเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับพวกเราเสมออีกเรื่องหนึ่งที่ภูมิใจก็คือจะเป็นเรื่องของชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ จริงๆหนูก็จะเห็นเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้ว คือป๊าไม่เคยบ่นเหนื่อยป๊าทำมันด้วยใจจริงๆ ครั้งที่กลับมาเนี่ยก็จะมีรอยยิ้มกลับมาเสมอ อยากให้ป๊าดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆมากขึ้น แล้วก็รักป๊าป๊ามากๆนะคะ
นี่น่ารักเชียว
อ่าสองคนแต่ผู้ชายก็ไม่เคยพูดอะ
นะคะ เจแปน
เออไม่เอามาถ่ายด้วยแล้ว
<laughs> กว่าน้องสาจะได้ส่ง
ให้ให้มานั่งครึ่งชั่วโมง
โอ้ย
กว่าน้องสา
พี่ใหญ่มีอะไรอยากจะบอกภรรยาไหมครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณที่ ทั้งสามคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้
อืม
แล้วก็เราก็ต้องเป็นครอบครัวแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
แปรงสีฟันสีด้ามก็ยังอยู่สีด้ามเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเหรอ
แค่นั้นนะ ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนแปลง
เอ้ยอ่ะ
นี่ ดูบ้านพี่ใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวไปดูบ้านพี่เล็กบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ฉอดพี่อ้อยนะคะ ถ้าให้พูดถึงเล็กนะคะ เป็นเรื่องของการรักรถนะ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาแบบว่าน้ำหนักขึ้นเยอะเวลาเขารักรถเนี่ย เวลาเขาดูแลรถเนี่ย ซ่อมรถดูแลรถอะไรก็ตามเขาจะทำจนกว่ามันจะเสร็จ ซึ่งใช้เวลาหลายเดือน เขาก็จะจัดการเรื่องรถเขาละไปล้างรถบ้างซ่อมตรงนั้นงัดแงะตรงนี้เอาออกมาซ่อมมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะลืมการกินกว่าจะได้ทานข้าวมื้อแรกนี่ก็บางทีก็เที่ยงบ่าย เขาจะแบบทานน้อยค่ะ ช่วงที่ดูแลรถนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำหนักเขาลงเร็วมากในช่วงนั้น ส่วนเรื่องที่โบเป็นห่วงนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่า
โบก็เลยมาล้างรถบ้าง
เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างใช้ตัวเองออกไปทำงานกู้ภัยทำงานเพื่อสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาเขาออกไปทำงานอะไรพวกนี้เขาค่อนข้างจริงจังมากทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย เขาจะได้ทานอะไรเนี่ย น้อยแล้วก็โบเชื่อว่าเขาไม่ได้รับสารอาหารอะไรเต็มที่อะค่ะคือว่ามีอะไรให้กินแค่ไหนก็กินแค่นั้นเรื่องการนอนก็ไม่ได้นอนสบายเขาจะบ่นว่าเขาปวดหลังเยอะปวดขาปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นห่วงเรื่องพวกนี้มากกว่าก็อยากให้ดูแลร่างกายให้ดีๆนะคะคุณอยู่กันเป็นนานๆค่ะแล้วก็อยากจะฝากพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วก็อ่านด้วยนะคะว่าหลังจากที่ได้สัมภาษณ์ทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วเนี่ยมีแนวโน้มไหมคะว่าจะเปลี่ยน
สาธุ
ฉายาให้เขาว่าอะไรกันดีบ้างนอกจากแฝดนรกที่ใช้กันมานานแล้ววันนี้ได้เวลาเปลี่ยนแล้วไหมคะเปลี่ยนเป็นอะไรดีคะรบกวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฉายาอะไรดีครับพี่อ้อยพี่ฉอดครับ
จริงๆแล้วว่าแฝดนรกใช้กับเขาไม่ได้แล้วนะวันนี้
อืม ใช
ใช้ได้
่
ค่ะ
พี่ผมยังรักมัน
อย่าอย่าอย่าเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าเปลี่ยนไปแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้
เหรอ
แต่ทำบุญเยอะนะตอนนี้เป็นแฝดสวรรค์ไหม
เอ
เออ
โอ้พี่
อ
คล้ายๆพวกเนื้อสวรรค์หมูสวรรค์
จริง
โอ้ยโอ้โหพี่
เคี้ยวแล้วอร่อยดี
ตายอย่างงั้นขอเป็นลูกโป่งสวรรค์เลย
<laughs> เล็กนะคะมีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวอยากบอกกับโบบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา มัน ต่อให้มาเป็นวันนี้ก็คงจะไม่ได้บอกผ่านในในเรื่องของสื่ออะไรพวกนี้มากนะครับเพราะทุกวันนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นการบอกโดยการกระทำซึ่งบางอย่างเนี่ยมันอธิบายไม่ได้มันจะไม่เหมือนกับคนอื่นก็จะพยายามดูแลตัวเองหรือว่าพยายามดูแลทุกสิ่งอย่างที่เป็นความสุขของตัวเองเหมือนที่ใหญ่พูดเช่นกันว่าเรามีความสุขที่จะช่วยคนอื่นก็ยังคงอยากจะเป็นเช่นนั้นเสมอแล้วก็อยากให้เข้าใจว่าที่เวลาเราช่วยคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีเป้าประสงค์เพื่อทำให้เราดีขึ้น
ครับ
แต่มันคือทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกับการที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ
อืม
แล้วยังล้างรถนานอยู่ไหมคะ
ยังล้างอยู่ยัง
ยังยังทำรถครึ่งวันอยู่
ยังทำอยู่ทุกอย่างเป็นคนที่เวลาตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะทำอย่างนั้นเลยหรือแม้กระทั่งเวลาจะซ่อม
ช่างเชิง
รีโนเวทบ้าน
รถกับเมียรักอะไรมากกว่ากันครับ
ไม่ได้กินเงิน รถ
รถ
จริงเหรอ รถคันนี้ไม่มีค่าเท่ากับเมียของฉันหรอก
เออ
ไม่ก็คือว่ามันมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตใช่ไหมที่เราอ่ะที่ต้องดูแลมันเพราะว่าผม
ครับ
เดินทางด้วยรถและการที่เราออก
ค่ะ
มีเหตุผลอีกแล้วมีเหตุผลทุก
ไปทำมา
มี
อย่าง
เออ
มีคน
เหตุผล
ออกไปทำมาหากินนู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดรถมันไม่ไม่
ทุกอย่าง
performance ไม่ดีโอกาสที่มันจะสูญเสียก็มีมากขึ้น
แต่แบบซื้อมาแล้วมาจอดทิ้งไว้เฉยๆล่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
ก็โอ้
อ่ามันไม่ได้เอาไปใช้
อันนั้นมันจะเป็นความรักตอนเด็กเนี่ย วันหนึ่งถ้ามีตังค์นะ
อ่า
จะต้องซื้อมันให้ได้
ซื้อมาจอดไว้ก็ได้
ซื้อมาจอดไว้ก็ได้
นี่ผม
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าทุกวันนี้ถามว่ายังไม่ขายมันเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ย้ำเตือนเราว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ก็
ค่ะ
แต่มันอธิบายไม่ได้
แฟนแฟนผมลูกผมอ่ะพูดอยู่หลายครั้งมากนะเรื่องรถเนี่ย
แล้วบ้านมันมีซอยแค่นี้นะแม่งจอดรถเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ผมผมอะมีอยู่คันนึงอะเป็นเป็นรถที่ผมรักมากเป็นรถคันแบบแรกๆอะไรที่ผมใช้แบบเพื่อเพื่อมาจนถึงวันนี้แล้วตอนนี้ผมก็จอดนะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยเขาบอกเธอขายทิ้งไปเถอะ
ค่ะค่ะ
เราก็ใจหวิวเขาก็พูดอย่างนี้ทุกวันแฟนลูกก็พูดทุกวันจนผมพูดว่าวันนึง อย่าพูดคันนี้อย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม
อืม
คันนี้มันเป็นรถที่นำพาให้ทุกคนอ่ะมีมีกินมีใช้ทุกวันนี้นะและเป็นรถที่ดูแลปกป้องชีวิตใหญ่มาตลอด
อืม ค่ะ
ขอมันไว้สักคันเนี่ยต่อให้มันเหลือแค่ แสนกว่าบาทแต่มันก็มีค่าทางจิตใจของใหญ่
อืม
อย่าไปทำลายมัน
อืม ค่ะค่ะ
อย่าไปทำลายความรู้สึกของใหญ่หลังจากนั้นเขาไม่พูดอีกเลย
เขาเข้าใจละ
ไม่เข้าใจ
อ๋อไม่เข้าใจแต่ก็ซึ้งดีแต่ก็ซึ้งดี
ก็ ก็ ถูกไม่พูดดีกว่า
แต่ก็แต่แต่ก็ดีที่ไม่ต้องพูดอีกต้องไปดูนี้ก่อน
อ่ะย้ำหน่อยย้ำหน่อยมาม่า
มาม่าพรี เซนต์
ค่ะ
present The Time Machine Concert จ้า
เอ่อ ค่ะ
ชวนไปนะครับมาม่า Present The Time Machine Concert รอบนี้เป็นรอบที่ทำให้ทุกคนจะได้ตื่นตาตื่นใจกลับไปพบในสู่ยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ กับเหล่าบรรดาค่ายเพลงดัง
เออ
สามสิบเอ็ด ศิลปินที่จะมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ remind ความรู้สึกในยุคนั้น
ใช
มันจะมีค่วามทรงจำของพวกเราอยู่ในนั้น
ก็อย่า
ครับ
และค่ะ
ลืมไปดูกันนะครับแล้วก็สามารถจองบัตรกันได้นะครับที่ Thai Ticket Major
ค่ะ
ผมอยากให้ไปนะเพราะว่า
นะครับ แล้วก็จะมีความสุขที่จะมาเจอกัน
มันมีความสุขแน่ๆ
อืม
ค่ะวันที่หนึ่งสองกรกฎาคมถ้าเป็นวันเสาร์ก็รอบทุ่มหนึ่งวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกกันละกันไหมครับพี่น้องฝาแฝดคู่นี้
ถ้าอยากจะเห็นพวกเรารักกันแบบนี้นะครับก็ไปดูคอนเสิร์ตของเรานะครับในวันที่หนึ่ง
อุ้ยตาย
อันนี้ไม่บอกกันด้วยนะ
ที่สองกรกฎาคมนี้นะครับ
น่ารักตรงเนี้ย
เราจะแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อกันบนเวทีนั้นให้ทุกคนได้เห็น
โอ
วัน้นี้เราอาจจะไม่แสดงออกให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าไม่มีสักขีพยานพวกท่านพวกท่านไปเจอเรากันนะครับวันที่หนึ่งที่สองกรกฎาคมกับคอนเสิร์ต The Time Machine Concert ครับ
โชว์แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม หมื่นคำลา ก็จะฟัง หากมันช่วยรั้งเธออยู่
โอ้ร้องเป็นลิเกเลย
สักแค่นาที
จะเจ็บ
เอาวันนี้สนุกสนานมากๆนะครับครบถ้วนเลยต้องขอขอบคุณมากกับคู่นี้
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่ใหญ่พี่เล็กฝันดีฝันเด่นคร
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณพี่อ้อยมากนะครับขอบคุณครับเจอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องปาวินบอสอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน
กันที่คอนเสิร์ต
สามสิบ วันครับสัปดาห์หน้านะครับมาเจอกันกับอีกคู่หนึ่งนะครับน้องฮั่นแล้วก็จียอนนั่นเองนะครับความรักของเขาจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงมาเจอกันที่นี่นะครับกับ Club Friday Show วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับ
ซาลังเฮโย
คำจำกัดความของคำว่ารักเนี่ยมันแตกต่างกันสิ่งหนึ่งที่ที่เราจะต้องเรียนรู้มากที่สุดเลยคือการไม่เปรียบเทียบความรัก
อืมค่ะ
ระหว่างคู่ใดหรือบ้านใดหรือครอบครัวใดหรือระหว่างบุคคลเพราะว่าความรักมันออกแบบไม่ได้แต่ละคนสามารถออกแบบคู่ของตัวเองได้แต่อย่าเอาคู่หรือว่าเอาความรักของคนอื่นมาเป็นตัวแปร
อืมค่ะ
เพราะรักก็คือรัก